สาธิตปิตุ
สาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะครับโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าจะเชื่อได้กี่โมงครับสองผู้ยิ่งใหญ่ทางการเมืองผู้นำจิตวิญญาณ คนหนึ่งพูดถึงผลประโยชน์ประชาชนมากกว่าผลประโยชน์พวกพ้องและครอบครัวทำให้คนหายจนไม่ทุจริตคอร์รัปชัน อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่เคยคิดล้มล้างเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติไม่ได้โฆษณาหรือใช้ประเด็นมาตรา 112 เป็นนโยบายหลัก มาเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเลือกตั้ง แล้วคดีทุจริตต่างๆที่ศาลตัดสินสมัยเป็นรัฐบาลนี่ทำยังไงดีแล้วเด็กและเยาวชนที่เสียชีวิตถูกจับกุมคุมขังในคดี 112 ที่พวกเขาออกมารณรงค์จะช่วยเขาอย่างไงดีคุณสาธิตก็พูดถึง
อืม
ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งทักษิณแล้วก็ฝั่งของ
อื ม
ก้าวไกลประชาชน
อืมอืม
นะ ทักษิณก็บอกโอ้ยคิดแต่ประโยชน์ประชาชนแหละนะ
อืม
จะเชื่อได้กี่โมงอะนะ
แต่อันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจ สาธิตเขาก็นับแบบพี่ก้องแหละ ทักษิณประกาศ เลือกตั้งคราวหน้าจะกวาด200ก้าวไกลประชาชนประกาศเลือกตั้งคราวหน้าจะกวาด270ภูมิใจไทยประกาศเลือกตั้งคราวหน้านะเนี่ย ก็จะต้องไม่น้อยกว่า200เขาก็200เนาะไปรวมกันทุกพรรคดิมันเกินจากเก้าอี้ที่มีในสภา
<laughs>